กราบสวัสดีทุกคนที่ชอบดูช่องผมด้วยกันแล้วกันนะครับผมนะแล้วก็ผู้เล่นมือใหม่สายฟรีสายพาร์ททุกท่านเลยนะครับผมนะแล้วก็พี่น้องประชาชนชาวสปปลาวทุกท่านด้วยนะครับผมอ่ะโอเคผมเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องของแลมพาร์ดกันครับผมวันนี้นะครับนี่ฮะซึ่งแลมพาร์ดอันนี้เนี่ยจะได้รับกันแบบฟรีๆด้วยนั่นเองนะครับผมถ้าหากว่าเราเนี่ยนะฮะสามารถเอ่อทำวนตรงนี้เนี่ยนะครับผมนะได้ทั้งหมดเก้ารอบนั่นเองนะครับผมนะแล้วจะได้อะไรบ้างนะครับผมนะซึ่งการที่เราทำตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะได้ของอีกหลากหลายเลยนะครับผมนะหลายอย่างด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับผมวันนี้นะฮะก่อนอื่นนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมเอาไว้ด้วยกันละกันนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันต่อในคลิปได้เลยนะฮะ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติม point ฟีฟ่าโมบายราคาถูกและคุ้มที่สุดแล้วล่ะก็ ขอแนะนำบริษัท InBack รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ถูกทุกแพ็คเติมเสร็จ แอคเพื่อนได้เลย แพ็คใหญ่จาก หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ลดเหลือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เท่านั้นปลอดภัยมีใบเสร็จทุกการเติม ร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้อง ก็อย่าลืมไปอุดหนุนด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะฝากบอกว่ามาจากช่องทวีวุฒิชาแนลด้วยก็แล้วกันนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงแลมพาร์ดกันเลยแล้วกันนะครับผมนะมาก็คือนะครับผมนี่ฮะการที่เราจะรับแลมพาร์ดนั่นก็คือการที่เราจะต้องไปหาแต้ม ยู ซี แอล นั่นเองนะครับผมนะก็คือเราจะต้องไปฟาร์มแต้มมาให้ได้เยอะที่สุดนั่นเองนะครับผมถ้าหากว่าใครที่กลัวว่าจะไม่ทันหรือว่าใครที่จะไม่ได้ใครที่กลัวว่าตัวเองจะไม่ได้รับนั่นเองนะครับผมซึ่งต้องพยายามไปหาไอ้เจ้าแต้ม ยู ซี แอล อันนี้นั่นเองนะครับผมนะจากในทุกๆที่เลยนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปหาด้วยนะครับว่าไอ้แต้ม ยู ซี แอล อันนี้เนี่ยนะครับมันอยู่ตรงไหนบ้างนั่นเองนะเออมือใหม่หรือว่าผู้เล่นที่เพิ่งจะมาเล่นเนี่ยนะครับถ้าอยากได้แลมพาร์ดฟรีดูคลิปนี้จะได้แน่นอนนะครับผมมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูทีละเรื่องก่อนละกันอ่ะเอาแต้มนี้ไว้ก่อนละกันนะครับอ่ะรู้ทุกคนรู้แล้วว่าจะต้องใช้แต้มใช่ไหมครับผมครับซึ่งแต้มเนี่ยนะครับก็จะใช้ตรงนี้นั่นเองนะครับผมแต้มก็จะเอามาเดินวนตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะทั้งหมดเนี่ยจะใช้อยู่ทั้งหมดเก้าครั้งนั่นเองนะครับในการเดินวนนะตรงนี้นะครับนะครับนี่ฮะตรงอ่าศูนย์ทับเก้าตรงนี้นั่นเองนะครับผมเราจะต้องเดินวนจนเป็นเก้าทับเก้านั่นเองนะครับผมเนาะก็เท่ากับเก้าครั้งนั่นเองนะครับตามอ่าตรงนี้เนี่ยนะครับก็ใครจะได้เร็วได้ช้าเนี่ยนะครับผมนะก็แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าแต้มตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าหากว่าไปเปิดตามแพ็คในร้านค้าเนี่ยมันก็จะได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับหรือว่าใครที่ปิดพาร์ทเนาะก็จะได้แต้มอันนี้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะอ้าวเรามาพูดถึงว่าคนที่จะแบบเป็นสายปกติสายฟรีหรือว่าคนที่เดินเอาแบบธรรมดาเลยเนี่ยนะครับผมนะอ่ะก็คือเราก็คือโดยรวมแล้วเราก็จะต้องหาแต้มตรงนี้แหละนะครับผมนะจะต้องใช้ ทั้งหมดเนี่ยนะครับหกสิบแต้มในการในการกดแต่ละช่องนั่นเองนะครับผมนะอ่ะแต่ละอันนั่นเองนะครับผมซึ่งเราก็จะต้องเดินวนนะครับทั้งหมดเก้าครั้งนั่นเองนะครับผมตรงนี้นะฮะอ่ะน่าจะไม่งงเนาะนะครับผมอ่ะซึ่งนะครับผมการที่เราเดินเก้าครั้งแล้วเนี่ยนะครับมันดียังไงนะครับผมซึ่งการที่เราได้การที่เราเดินเก้าครั้งแล้วเนี่ยนะครับเรายังจะได้โทเค็น ยู ซี แอล ด้วยนั่นเองนะครับผมถ้าหากว่าเราเดินครบทั้งหมดเก้าครั้งแล้วเนี่ยนะครับเราจะได้โทเค็น ยู ซี แอล ครับนะซึ่งโทเค็น ยู ซี แอล เนี่ยจะได้อะไรนะครับผมก็คือกระเถิบมานิดนึงนี่ฮะหนึ่งโทเค็นนะครับก็จะได้รับไปเลยนะครับโรดิโก้นั่นเองนะครับผมตรงนี้นะฮะใครที่อยากจะได้โรดิโก้นะครับก็เดินหนึ่งรอบนั่นเองนะครับผมนะเออก็จะได้โรดิโก้แล้วนะครับเดินสองรอบครับได้เซกิโอลามอสครับเดินสามรอบครับผมได้อาราบาครับผมนะแล้วก็ครั้งที่สี่ฮะก็ได้อาคันจี้ไปเลยนะครับผมแล้วก็ครั้งที่ห้าครับโอนาน่าครับผมครั้งที่หกครับเป็นเบราโดซิวาครับผมแล้วก็ครั้งที่เจ็ดครับเป็นทัวเมนี่นะครับผมแล้วก็ครั้งที่แปดครับเป็นกุนโดกันนั่นเองนะครับผมแล้วก็คูมันฮะแล้วก็นี่เลยตามนั้นนะครับผมอ่าซึ่งถ้าหากว่าเราเดินครบแล้วเนี่ยนอกจากเราจะได้แลมพาร์ดแล้วนะครับเรายังจะได้ของพวกนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมนะนี่แหละนะครับผมก็คือข้อดีคือของฟรีทั้งหมดเลยนะนะครับผมของฟรีทั้งหมดเลยนะครับอ่าคุ้มมากคุ้มมากนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาหาแต้มกันบ้างแล้วกันนะครับผมนะแต้มเจ้า ยู ซี แอล ตรงนี้นั่นเองนะครับว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะก่อนอื่นนะครับผมไปที่หน้าหลักกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมอ่ะหน้าหลักครับผมก็นะก่อนอื่นนะครับให้เราเข้ามาตรงที่ตรงนี้ก่อนเลยครับผมอีเวนต์การถ่ายทอดสดนั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็คลิกเข้ามาเลยนะครับแล้วก็ให้เรามาหาจากตรงนี้นั่นเองนะครับผมเอ่อตรงโหมด challenge นั่นเองนะครับตรงรูปถ้วยสีฟ้าตรงนี้นั่นเองนะครับอ่าก็นะครับให้เราคลิกเข้าไปเลยนะครับก็การที่จะเข้ามาทำภารกิจนี้ได้นะครับต้องมีนักเตะ ยู ซี แอล นะครับ โอ วี อาร์ เท่าไหร่ก็ได้นะครับผมนะสามคนเพื่อที่จะเข้ามาในทำในโหมดนี้ได้นั่นเองนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถฟาร์มได้ทั้งหมดอยู่ที่เท่าไหร่ห้าสิบหกชิ้นเลยนั่นเองนะครับผมตรงนี้นะถ้าถ้าหากว่าทำหมดนะหรือว่าจะทำได้มากน้อยสักเท่าไหร่ก็ทำไปเถอะนะครับผมเออก็จะสามารถหาจากตรงนี้ได้ด้วยนั่นเองนะครับ ที่ต่อมาฮะเข้ามาในที่ตรงนี้เลยนะครับผมในโหมดของมันนั่นเองนะมันก็หาได้ด้วยเช่นเดียวกันปะนะครับผมนั่นก็คือการที่เรานะครับเล่นในแมตช์พวกเนี้ยนะครับผมใน skill game ในแมตช์พวกเนี้ยก็จะได้มาด้วยนั่นเองนะครับผมนี่ฮะแต้มโทเค็น ยู ซี แอล ครับผมนะก็แล้วแต่นะตามเพื่อนๆหาได้เลยนะครับในช่องนี้นะครับก็จะมีตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็จะสามารถหาได้จากตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมตรงนี้นะฮะนี่ฮะหาได้จากตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับทั้งข้างล่างทั้งข้างบนเลยนะครับผมก็จะสามารถหาได้ด้วยนะแล้วก็จะสามารถหาจากตรงนี้ได้ด้วยนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับผมสองที่ละนะครับมาครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันกลับมาที่หน้าหลักกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม จะมีใน Star Pass ด้วยนะผมจะมีใน Star Pass ด้วยนะครับผมเนาะนะครับข้างล่างก็มีข้างบนก็มีนะครับผมนะตรงนี้นะครับผมตรงใน Star Pass ก็ไม่น่ายากอะไรนะครับผมก็เลื่อนตามธรรมชาติได้เลยนะครับผมนะเลื่อนมากเลื่อนน้อยก็แล้วแต่เพื่อนๆจะทำได้ในแต่ละวันเลยนะครับที่ต่อมานะครับผมเป็นในภารกิจนั่นเองนะครับผมนะอยู่ตรงมุมซ้ายล่างนั่นเองนะครับผมก็คลิกเข้ามาฮะนี่เลยนะครับผมก็จะมีอยู่สองช่องนี้นั่นเองนะครับสองช่องตรงนี้นะก็นะครับให้ไปทำกันด้วยนะครับอันนี้จะเป็นในหนึ่งวันนั่นเองนะครับผมในหนึ่งวันนะก็ควรที่จะหาจากตรงนี้ด้วยนั่นเองนะแล้วก็ในแบบอาทิตย์บ้างละกันนะครับผมนี่ครับตรงอาทิตย์เนี่ยนะครับก็สามารถหาได้ด้วยนะอันนี้จะใช้เวลาในการเก็บในการหาเนี่ยหนึ่งอาทิตย์เลยนะครับตรงนี้ก็จะมีให้ด้วยนั่นเองนะครับนะก็น่าจะครบแล้วทั้งหมดนะครับสำหรับแต้ม ยู ซี แอล นั่นเองนะครับผมแล้วก็ในร้านค้าก็เรื่องนึงนะครับผมนะใครที่จะไปหาในนั้นก็แล้วแต่นะครับผมในตรงนี้เนี่ยเราจะพูดถึงในเรื่องของการที่เรายังไม่ต้องเติมก่อนละกันนะครับผมอ่ะต่อมาครับผมเรามาดูกันบ้างว่าแลมพาร์ดเนี่ยนะครับจะเก่งกว่าใครหรือว่าแลมพาร์ดที่เราจะได้รับเนี่ยนะครับผมจะเก่งมากน้อยสักแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการเอาแลมพาร์ดไปเปรียบเทียบกับนักเตะคนอื่นๆดูกันบ้างแล้วกันนะครับผมในตำแหน่งเดียวกันนั่นก็คือ ซี เอ็ม นั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดู ซี เอ็ม ในเกม FIFA Mobile กันบ้างแล้วกันนะครับว่าใครจะเก่งกว่าแลมพาร์ดหรือว่าใครจะไม่เก่งเท่าแลมพาร์ดบ้างแล้วกันนะครับผมอ่ะมาดูกันครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะทำการ add นักเตะคนอื่นๆเข้ามาเปรียบเทียบกับแลมพาร์ดดูเลยแล้วกันนะครับผมนะมาครับผมคนแรกฮะเรามาที่อ่ากุลลิตกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมแต่ว่ากุลลิตเนี่ยก็น่าจะเก่งกว่าแลมพาร์ดอยู่แล้วแต่ว่าผมอยากรู้ว่ากุลลิตเนี่ยนะครับจะเก่งกว่าแลมพาร์ดมากสักแค่ไหนนะครับผมเอาเป็นกุลลิตร้อยสิบเอ็ดเลยแล้วกันนะครับผมนี่ฮะเออครับขอชนกับรุ่นใหญ่ก่อนเลยแล้วกันนะครับก่อนที่จะไปสู้กับรุ่นเล็กหรือว่ารุ่นเดียวกันนะอ่ะอันนี้ก็เยอะกว่าแค่ over overall เดียวเองนะครับแลมพาร์ดสิบแลมพาร์ดสิบนะครับกุลลิตสิบเอ็ดนะฮะโอเคครับผม skill boost นะ skill boost ของแลมพาร์ดนะครับจะเป็น vision นะครับแล้วก็กุลลิตเนี่ยนะครับจะเป็น long passing นั่นเองนะครับผมนะหรือว่าส่งไกลนั่นเองเนาะนะครับอันนี้ก็คลับเนาะเชลซีแล้วก็มิลานนะครับผมแล้วก็ประเทศอันนี้ไม่น่ายากนะครับผมอ่ะ skill move ครับผมอันนี้คือ skill move ก็คืออ่าท่าที่สามารถใช้ได้นั่นเองนะครับผมเออดาวของ skill นั่นแหละอันนี้ก็จะเป็นของแลมพาร์ดเนี่ยนะครับจะเป็นสามดาวนะครับผมแล้วก็กุลลิตเนี่ยสี่ดาวนะครับผมแล้วก็เท้าที่ถนัดเนี่ยนะครับก็จะถนัดเท้าขวาทั้งคู่นะครับผมเนาะนะครับอ่ะตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูค่าพลังกันบ้างแล้วกันนะครับผมนะมาดูค่าพลังโดยรวมฮะโอ้โห <laughs> ค่าพลังช่องแรกของโอ้โหกุลลิตเลยแลมพาร์ดไปไกลเลยนะครับผมนะห่างกันตั้งโอ้โหยี่สิบกว่านะยี่สิบกว่าประมาณนั้นก็ช่องต่อมาเนี่ยนะครับหุ้ยต่างกันแค่หนึ่งเองต่างกันแค่สองเท่านั้นเองนะครับผมนะช่องตรงนี้ค่าพลังตรงนี้หุ้ยค่าพลังตรงนี้ก็ต่างกันแค่หนึ่งเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยโอ้เอาโดยรวมแล้วจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็ห่างกันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาดูแบบภาพใหญ่เลยแล้วกันนะ <laughs> อ่ะก็แน่นอนแหละนะครับผมนะว่ากุลลิตเนี่ยนะครับก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการ add ทุกคนที่ผมอยากรู้ในวันนี้เลยแล้วกันเดี๋ยวเราจะมาดูทีเดียวเลยนะครับว่าใครจะมากน้อยกว่าแลมพาร์ดอะไรยังไงบ้างนะครับผมอ่ะมาครับผมคนต่อมาครับผมเป็นคนนี้เลยนะครับมิเชลบัลลักนั่นเองนะครับผมนะอ่าทำการ add เข้ามาครับผมครับเดี๋ยวดูที่ว่ามันจะ add ได้สักกี่คนนะคนต่อมาครับผมเป็นอ่าปีโลแล้วกันนะครับปีโลนะน่าจะมีหลายๆคนน่าจะอยากรู้นะครับว่าปีโลเนี่ยจะเก่งกว่าแลมพาร์ดสักแค่ไหนนะครับผมในตำแหน่งเดียวกันนะอ่าตรงนี้จะสี่คนนะสี่คนสี่คนละนะครับผม อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะทำการ add ไว้สี่คนนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อที่จะได้ดูช่องง่ายๆนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบสี่คนนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมเอาเป็นว่า rank ศูนย์เลเวลศูนย์ทั้งหมดเลยนะครับ boost ศูนย์ไม่ต้องบวกอะไรเลยนะครับผมมาครับผมเดี๋ยวเรามาดูค่าพลังโดยรวมของทั้งสี่คนนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมอ่าช่องแรกนี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันเป็นอะไรมันเป็นการวิ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมเนาะน่าจะเป็นการวิ่งแหละนะครับผมในช่องแรกนะรู้สึกว่าบัลลักจะวิ่งเร็วสุดในนี้แล้วก็รองลงมาจะเป็นกุลลิตนั่นเองนะถ้าอันนี้ช่องนี้ผมผิดผมขออภัยด้วยนะครับทุกคนนะเออนะครับต่อมาครับผมเป็นค่าพลังการยิงนะครับผมนะก็ตรงนี้จะยิงแรงสุดจะเป็นกุลลิตนะครับรองลงมาเนี่ยนะครับจะเป็นแลมพาร์ดของเรานั่นเองนะครับผมแล้วก็อันดับที่สามเป็นแลมเป็นบัลลักครับผมนะแล้วก็คนที่สี่นะครับผมเป็นปีโลนะน้อยสุดเลยนะครับผมต่อมาครับผมเป็น passing นะอันนี้น่าจะเป็นการส่งสั้นนั่นเองนะครับผมส่งสั้นในที่นี้เนี่ยจะเป็นปีโลนะครับทำได้ดีที่สุดครับอันดับที่สองจะเป็นกุลลิตครับอันดับที่สามกับที่สามนั่นแหละสองคนนะครับก็จะเป็นแลมพาร์ดกับบัลลักครับผมแล้วก็ agility ครับความคล่องตัวนะครับกุลลิตจะคล่องตัวที่สุดนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบหกครับอันดับที่สองเป็นปีโลครับแล้วก็อันดับที่สามครับผมก็จะเป็นบัลลักครับอันดับที่สี่เป็นแลมพาร์ดครับผมเอาจริงๆแล้วก็ต่างจากอันดับที่สามไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมแค่หนึ่งเท่านั้นเองนะครับผมเนาะอันนี้ก็ไม่ได้แย่นะผมคิดว่านะต่อมาครับผมเป็น defending นะครับน่าจะเป็นในค่าพลังของเกมรับนะนะครับผมประมาณนั้นนะฮะกุลลิตจะทำได้ดีที่สุดเลยอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองฮะรองลงมาอันดับที่สองเป็นทางด้านของบัลลักครับผมแล้วก็อันดับที่สามครับเป็นแลมพาร์ดครับผมอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับที่แย่ที่สุดที่แย่ที่สุดก็จะเป็นปีโลครับผมนะต่อมาครับผมเป็นช่องสุดท้ายนะครับผมอ่าอันนี้ผมอ่านไม่ออกเหมือนกันนะ พายเรนซี่อะไรสักอย่างนะครับผมน่าจะเป็นกายภาพของนักเตะนั่นเองนะครับผมเนาะก็จะทำได้ดีที่สุดเนี่ยจะเป็นบัลลักนะครับผมอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกครับอันดับที่สองเป็นกุลลิตครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าฮะต่างกันแค่หนึ่งขีดเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็อันดับที่สามครับผมเป็นแลมพาร์ดของเรานั่นเองนะครับผมแล้วก็แย่ที่สุดจะเป็นทางด้านของปีโลนั่นเองนะครับนะเอาเป็นว่าเอาเป็นค่าพลุพะเอาเป็นว่าค่าพลังโดยรวม จบไปแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูแบบโดยรวมแบบยาวๆกันบ้างนะครับผมอ่ะมาดูกันครับผมอาจจะยาวนิดนึงนะครับผมคลิปนี้นะฮะอ่ะมาดูกันครับช่องแรกครับผมน่าจะเป็นการเร่งความเร็วนะครับผมนั้นน่าจะเป็นอ่า speed ต้นนะครับผม speed ต้น speed ปลายอ่ะอันล่างจะเป็น speed ปลายเนาะอันบนจะเป็น speed ต้นนะครับใครที่ออกตัวดีที่สุดในนี้จะเป็นบัลลักนั่นเองนะครับผมหนึ่งร้อยสามสิบแปดครับรองลงมาเป็นทางด้านของกุลลิตครับผมอันดับที่สามครับเป็นทางด้านของปีโลครับแลมพาร์ดของเราอยู่อันดับสุดท้ายเลยนั่นเองนะครับผม speed ปลายนะผมความเร็ว speed พอวิ่งออกไปแล้วเนี่ยนะครับผมบัลลักจะทำได้ดีที่สุดนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าเลยนะครับผมอันดับที่สองจะเป็นกุลลิตครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดฮะแล้วก็อันดับที่สามเป็นปีโลครับผมโอ้โหเรื่องความเร็วของแลมพาร์ดเรานี่แย่มากเลยนะครับผมเนาะเอออยู่ในเกณฑ์ที่เอ่ออยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ดีเท่าไหร่ต่อมาครับผมเป็น positioning นะครับผมน่าจะเป็นการยืนตำแหน่งนั่นเองนะครับผมยืนตำแหน่งตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นทางด้านของกุลลิตนั่นเองนะครับที่จะคุมตำแหน่งของตัวเองได้ดีที่สุดนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสามนะอันดับที่สองโอ้อันดับที่สองก็จะเป็นแลมพาร์ดบัลลักแล้วก็ปีโลเลยนั่นเองนะครับผม finishing ครับผมน่าจะเป็นการจบสกอร์นะโอ้โหจบสกอร์มีแลมพาร์ดกับกุลลิตครับผมทำได้ดีที่สุดนะครับอันดับที่หนึ่งนะครับอันดับที่สองจะเป็นบัลลักครับผมอันดับที่สามเป็นปีโร่นั่นเองนะครับผมเนาะ shot power นะครับผมอู้ความยิงแรงนั่นเองนะครับผมจะเป็นกุลลิตยิงแรงที่สุดนะครับรองลงมาอันดับที่สองเนี่ยนะครับก็จะเป็นทางด้านของบัลลักนั่นเองนะครับอันดับที่สามเป็นแลมพาร์ดของเราอันดับที่สี่ปีโร่นั่นเองนะครับผมเนาะต่อมาครับผมเป็น long shot นั่นเองนะครับผมนะหรือว่ายิงไกลบัลลักจะทำได้ดีที่สุดนะครับผมรองลงมานะครับผมเป็นกุลลิตแล้วก็แลมพาร์ดของเรานั่นเองนะครับผมปีโร่เนี่ยทำได้แย่ที่สุดเลยนั่นเองนะครับซึ่งจะห่างจากอันดับที่สองเนี่ยถึงสิบเลยนั่นเองนะครับผมต่อมาครับผม volley นะครับตรงตัวเลยนะครับกุลลิต volley ได้ดีที่สุดนะครับผมรองลงมาอันดับที่สองเป็นทางด้านของแลมพาร์ดเอออันดับที่สามเป็นของบัลลักนั่นเองนะครับผมอันดับที่สี่เป็นของปีโร่ครับผมนะต่อมาครับผมอันนี้น่าจะเป็นการยิงจุดโทษนะครับผมช่องนี้นะครับรู้สึกว่าที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับจะเป็นของบัลลักนั่นเองนะครับผมอันดับที่สองเนี่ยนะฮะจะเป็นของโอ้แลมพาร์ดของเรานั่นเองนะครับผมอันดับที่สามเป็นปีโร่ครับกุลลิตทำได้แย่ที่สุดเลยนั่นเองนะครับผมอู้ vision ครับผมเท่ากันทั้งหมดเลยนะครับผมการอ่านเกมเท่ากันทั้งหมดเลยนะครับทั้งสี่คนนี้นั่นเองนะครับผม crossing ฮะเปิดบอลนะเปิดบอลที่จะทำได้ดีที่สุดจะเป็นกุลลิตแล้วก็ปีโร่นั่นเองนะครับผมก็อันดับที่สามนะอันดับที่สองนะครับก็จะเป็นทางด้านของมิเชลบัลลักนั่นเองนะครับผมแล้วก็ crossing แลมพาร์ดของเราทำได้น้อยที่สุดเลยนะครับซึ่งจะต่างจากที่สองเนี่ยอันดับที่สองคือบัลลักนะครับจะต่างกันอยู่แค่สองเท่านั้นเองนะครับผมต่อมาครับผมเป็นฟรีคิกฮะเป็นปีโร่นะครับผมทำฟรีคิกได้ดีที่สุดนะครับอันดับที่สองเป็นกุลลิตครับอันดับที่สามเป็นบัลลักครับอันดับที่สี่เป็นของแลมพาร์ดนั่นเองนะครับผม short passing นะครับเท่ากันทั้งหมดเลยนะครับผมเนาะแล้วก็ long passing ด้วยนะครับผมนะเออส่งใกล้ส่งไกลเท่ากันหมดเลยนะครับผมแล้วก็รวมถึงอ่านเกมด้วยนั่นเองนะต่อมานะครับผมเป็นลูก curve บ้างนะครับผมลูกโค้งนั่นเองนะเป็นปีโร่นะครับยิงโค้งที่สุดนะครับอันดับที่สองเป็นของกุลลิตครับอันดับที่สามเป็นของแลมพาร์ดฮะแล้วก็อันดับสุดท้ายเป็นบัลลักนั่นเองนะครับ agility นั่นเองนะครับผมความคล่องตัวปีโร่จะทำได้ดีที่สุดเลยนะครับผมนะอันนี้ค่านี้เราผ่านไปแล้วเนาะต่อมาครับผมเป็น balance ครับผม balance นะฮะ balance จะเป็นกุลลิตทำได้ดีที่สุดครับอันดับที่สองเป็นของปีโร่ฮะอันดับที่สามเป็นของบัลลักครับอันดับสุดท้ายเนี่ยเป็นแลมพาร์ดนั่นเองนะครับผมเนาะต่อมาครับผมเป็น reaction นั่นเองนะครับผมนะหรือว่าปฏิกิริยานั่นเองนะครับผมเนาะเออจะเป็นอ่าปีโร่ครับทำได้ดีที่สุดครับอันดับที่สองนะครับผมเป็นของกุลลิตฮะอันดับที่สามเป็นแลมพาร์ดครับอันดับที่สี่เป็นของบัลลักนั่นเองนะครับผมต่อมาครับผมเป็น ball control นะครับผมตรงตัวเลยนะครับการ control บอลนะก็อ่าจะเป็นปีโร่นะครับทำได้ดีที่สุดเลยนะครับแล้วก็อันดับที่สองเนี่ยเป็นของทั้งสามคนนี้นั่นเองนะครับนะก็คือบัลลักกุลลิตแลมพาร์ดเลยนั่นเองนะครับซึ่งจะต่างจากปิโลแค่สองเท่านั้นเองนะฮะต่อมาครับผมเป็น dribbling นั่นเองนะครับผมแล้วน่าจะเป็นการเลี้ยงลูกนั่นเองนะครับผมนะการเลี้ยงลูกบอลเนาะนะครับจะเป็นทางด้านของปีโลนะทำได้ดีที่สุดเลยนะครับจะเป็นอันดับที่หนึ่งนะกุลลิตเป็นอันดับที่สองครับแลมพาร์ดเป็นอันดับที่สามครับแล้วก็บัลลักเป็นอันดับที่สี่ครับผมต่อมาครับผมเป็นค่าสกัดบอลกันบ้างนะครับผม interception นะก็รู้สึกว่าจะเป็นบัลลักนะครับทำได้ดีที่สุดเลยนะครับอยู่ที่ยี่สิบเก้านะครับอันดับที่สองเป็นทางด้านของกุลลิตครับยี่สิบแปดครับผมอันดับที่สามเป็นของแลมพาร์ดครับผมแล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะครับก็จะเป็นปีโร่นั่นเองนะครับผมต่อมาครับผมเป็น heading นะน่าจะเป็นการโหม่งลูกบอลนั่นเองนะครับผมโหม่งลูกบอลเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นกุลลิตนะทำได้ดีที่สุดเลยนะครับหนึ่งร้อยสามสิบนะครับผมแล้วก็รองลงมาอันดับที่สองก็จะเป็นบัลลักครับอันดับที่สามเป็นแลมพาร์ดครับอันดับสุดท้ายเป็นปีโร่นะก็เขาไม่น่าจะไปแย่งโหม่งใครอยู่แล้วนะตัวเล็กนะครับผมอ่ะต่อมาครับผมเป็น marking นะอันนี้ก็ marking น่าจะตรงตัวเลยแหละนะครับผม marking ก็เป็นกุลลิตทำได้ดีที่สุดนะครับผมอันดับที่สองก็จะเป็นของแลมพาร์ดแล้วก็บัลลักเลยนะครับอันดับสุดท้ายอันดับที่สามเป็นปีโร่นะครับผมต่อมาครับผมเป็น slide tackle นะครับผมเป็นกุลลิตทำได้ดีที่สุดครับอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับอันดับที่สองเป็นของบัลลักครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ฮะอันดับที่สามเป็นของแลมพาร์ดครับหนึ่งร้อยสิบสามครับปีโร่หนึ่งร้อยเก้านั่นเองนะครับผมเออขออภัยครับผมเป็นค่า stunning นะครับผมน่าจะเป็นการเข้าปะทะนั่นเองนะครับผมอันนี้นะเออนะครับผมโอ้โหผมอ่านผิดต่อมาครับผมมาดูทางด้านของสไลด์กันบ้างนะครับผมอ่าสไลด์ก็เป็นกุลลิตนะทำได้ดีที่สุดอันดับที่สองเป็นบัลลักนะครับอันดับที่สามเนี่ยเป็นแลมพาร์ดครับผมอันดับที่สี่เป็นปีโร่ครับนะจัมครับผมกระโดดดีที่สุดเป็นบัลลักนั่นเองนะครับผมอันดับที่สองเป็นของกุลลิตครับอันดับที่สามเป็นของแลมพาร์ดฮะแล้วก็จัมสุดท้ายเป็นของปีโร่นั่นเองนะครับผมต่อมาครับผมเป็น strength นะครับผมน่าจะเป็นความแข็งแกร่งนะความแข็งแกร่งของกุลลิตดีสุดครับรองลงมาเป็นบัลลักครับผมรองลงมาอันดับสามเป็นเป็นแลมพาร์ดนั่นเองนะครับผมนะอันดับสุดท้ายครับผมเป็นความก้าวร้าวนะครับผมเนาะก็จะมีก็จะเป็นบัลลักนะครับก้าวร้าวที่สุดเลยนะครับอยู่ที่หนึ่งร้ ร้อยสามสิบสอง ครับ อันดับที่ สอง เป็นของกุลลิตครับ อันดับที่ สาม เป็นของแลมพาร์ดนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับค่าพลังโดยรวมนะครับผมของทั้ง สี่ คนนี้นั่นเองนะฮะอ่ะโอเคครับยังไงก็ยังดีอยู่ดีนะครับผมนะสำหรับแลมพาร์ดตัวแจกฟรีตัวนี้นั่นเองนะครับผมยังไงผมก็ยังมองว่ายังเป็นความคุ้มค่านะถ้าหากว่าได้มานะครับผมเนาะเอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ก่อนละกันนะครับผมนะสำหรับแลมพาร์ดยังไงก็คุ้มอยู่แล้วนะครับผมนะใครที่อยากจะได้นะครับผมนะก็สามารถทำตามที่ผมแนะนำได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะหากว่าวันนี้เนี่ยนะครับผมผิดพลาดประการใดนะครับผมแล้วก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันละกันนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ